ความหมายที่ซ่อนอยู่ใน เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวจากหมอดูชื่อดังอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ว่าแท้ที่จริงแล้วเส้นนี้มีความหมายอย่างไร มีแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไร เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ความหมายคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอน และให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านด้านหนึ่ง ผู้ที่มี จิตใจหนักแน่น มีจุดยืนของตน ยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็ง ก็จะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดี มีหลายคนเคยเห็นลายมือของวูดดี้ มีกากบาทกลางฝ่ามือใหญ่มากๆจึงไม่แปลกใจ ที่พิธีกรดังได้เป็นหนึ่งในร้อยของผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย ลองปั้นใครหรือช่วยใครใครคนนั้นย่อมไม่ธรรมดา และเช่นเดียวกัน ถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนทำโทษเช่นเดียวกัน ก็เรียกกันว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทางพระเขาเรียกกันว่าเส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว บางทียังหมายถึงคนระลึกชาติได้ด้วย ความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอรวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงสินแส ซิกเซนส์ลางสังหรณ์ได้ด้วย บางคนที่เชื่อเรื่องมีองค์หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ ที่อยู่ในตนเอง ตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่ จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอดไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอดเขาเรียกว่ามีพระเกศ บางท่านมักจะพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อม มักจะชอบอยู่กับป่ากับเขา ปลีกวิเวกได้ดีขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ควรมีทั้งสองข้างจึงจะดี ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งจะมีนิสัยไปทางนั้น เช่นถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาทข้างซ้าย นิสัยมักจะหนักไปทางหญิง คือเรียบร้อย เช่นเดียวกัน ถ้าผู้หญิงมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทางขวา มักใจร้อนกล้าหาญนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละไม้คล้ายกับผู้ชายเลย ส่วนใหญ่นั้นลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะเชื่อมทำให้คุณนั้นดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้ว แต่มีสติมีปัญญากล้าคิดกล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อน หรือความกล้าหาญมักจะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็น ก็จะเย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย แต่มักจะมีปัญหาเรื่องของความรัก สำหรับบางคนที่มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะคล้ายรำคาญหรือระแวงเรื่องของความรักได้ง่าย ทำให้หลายๆคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มี แต่ก็ไม่ทุกคนไป สำหรับคนที่มองข้าม และมีความสุขในเรื่องของความรักก็อยู่ได้ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือ คือเส้นสับหรือคนช่างสังเกต ถ้าใช้นำไปสอนใคร หรือเป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเอง โดยเรื่องของความรัก ถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำ ก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่ายๆ เช่นความฉลาดนำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟนคนรัก ก็จะชอบจับผิด ทำให้หลายคนอยู่กันไม่ได้ แต่สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมองแล้วนำมาปรง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ก็จะไม่หวาดระแวงกลับกลาย เป็นเอาใจเก่ง มีความสุข ดูแลครอบครัวเป็น จงมองง่ายๆ หรือสังเกตง่ายๆ จากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลว เรื่องของความรักอยู่ตลอด ทั้งๆที่เป็นคนดัง ฉลาดเป็นที่ปรึกษาให้กับใครตลอดเวลา เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกิน จนเกิดเป็นความกลัว ทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ แต่พอถึงเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นเหตุ หลุมดำ ขยายความคิดมากอยู่ตลอด แต่สิ่งแก้ไขคือ คิดบวกมองโลกด้านดี จะมีแต่ความสบายใจ ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดี และน่าฟัง คนอยู่ใกล้ตัวก็มีความสุขไปด้วย และรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกตหรือยังคะ ถ้าไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกัน และว่าทำไมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมจึงตลกและติ่งต้อง มาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่อยากจะแนะนำให้ฟัง ทำแล้วดี จุดธูปสิบหกดอก ปักกลางแจ้ง เทวดาคุ้มครอง ในปีนี้ ในเรื่องของความเชื่อของคนโบราณ เขามักจะใช้การจุดธูปสิบหกดอก เพื่อเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นการกล่าวขอขมาลาโทษ ในสิ่งที่เราทำไม่ดีไปตลอดทั้งปี และสิ่งที่เราพลาดพลั้งไปนั่นเอง และเพื่อเป็นการขอขมา และขอพรให้ดูแลคุ้มครอง ปกปักรักษาเรา ให้มีแต่สิ่งดีๆในชีวิต เราจะต้องทำการจุดธูป ทำพิธีให้ถูกต้อง แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่เราได้ทำมา อธิษฐานจิต คิดดีทำดี ให้กับเทวดาประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คอยปกปักรักษาเรา และแบ่งบุญแบ่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เพื่อให้ปลอดตลอดทั้งปี คอยปกปักรักษาเรานั่นเอง จุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอก การจุดธูปกลางแจ้งทั้งสิบหกดอกนั้น เพื่อเป็นการอธิษฐานจิต แล้วท่องนะโมสามจบ กล่าวดังต่อไปนี้ ขออัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ รวมถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา พ่อแม่แม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อ ตลอดทุกภพทุกชาติ เทวดา เทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมถึงองค์มหาเทพต่างๆ มหาพระโพธิสัตว์ ผู้ที่ยิ่งใหญ่ในทุกชั้นฟ้าดิน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก พรหมา สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคา ที่ข้าพเจ้าได้อาศัย และยืนอยู่ในทุกวันนี้ พระภูมิเจ้าที่รวมไปถึงที่บ้านผีเรือน เจ้ากรรมในเจ้าบุญคุณนาย เจ้าเกณฑ์เจ้าดวงชะตาของข้าพเจ้าในทุกๆชาติ ที่ข้าพเจ้าได้เคยผูกพันกันมา ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน ขอให้ได้มาได้รับรู้รับฟัง การขอขมาลาโทษของข้าพเจ้า รวมถึงการถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันและกัน ตั้งแต่ในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ ให้เอ่ยชื่อดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้า ให้กล่าวชื่อของตนเองและนามสกุล ในวันนี้ขอตั้งอธิษฐานจิต ขอขมาลาโทษ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินไป ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้ก็ดี หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์เดช มีอำนาจ มีบารมี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอมีกรรมต่อข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคือง หรือได้จองเวรจองกรรม ต่อข้าพเจ้าต่อไปอีกเลย ได้ได้โปรดถอนคำสาปแช่งให้แก่ข้าพเจ้า คำสาปใดๆที่เกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำ ขอได้โปรด อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย ขอทุกสิ่งทุกอย่างจงดับสิ้นไป โดยอานุภาพบารมี แห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ด้วยบารมีแห่งองค์พระโพธิสัตว์ องค์เทพองค์มหาเทพ ได้โปรดเมตตาปราณี ประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ช่วยให้ข้าพเจ้าได้เปิดทางสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ข้าพเจ้า ได้ดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าอย่างมีความสุข ขอให้ข้าพเจ้านั้นมีโชคลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี และขอให้ข้าพเจ้าพบเจอแต่คนที่มีคุณธรรมนำใจ พบเจอแต่ญาติมิตรที่เป็นคนดี อยู่ในศีลธรรมด้วยเถิด สาธุ หลังจากนั้นให้เราทำการตั้งนะโมสามจบ แล้วค่อยกล่าวดังต่อไปนี้ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ เนปพานัง สุขโต จุ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิดสาธุ โดยคาถานี้จะเป็นพระอาจารย์พญายมประชุม กับพระอินทร์พระพรหมเอาไว้ช่วยให้รอดพ้นจากความทุกข์ความยาก ลำบากกาย ลำบากใจ ภัยต่างๆทั้งปวง ตื่นมาเช้านี้ มีเงินมีทอง พี่น้องร่ำรวยทุกคน สุดท้ายนี้ ดวงชะตาของคุณนั้น กำลังไปได้สวยเลยทีเดียว หากมีเรื่องดีๆเข้ามา และรักษาโอกาสนั้นเอาไว้ เพื่อให้มันอยู่ด้วยนานๆ ชะตากรรมนั้นเปลี่ยนไปได้อย่างแน่นอน สาธุ สาธุ สาธุ